สวัสดีค่ะศิรินยาศรีทารังนะคะ ชื่อไก่ค่ะ
ครับวันนี้คุณไก่มาเรียนหลักสูตรอะไรเหรอครับ
ฝึกลายเส้นค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ครูเดือนแล้วก็ครูก้อยค่ะ
ครับครูทั้งสองท่านสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนดีมากเลยค่ะ สอนเข้าใจมากขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็น่ารักมากค่ะคุณครู
ฮะคุณไก่เรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดเหรอครับ
เพื่อต่อยอดจากการทำผมค่ะ
ครับเออคุณไก่ได้หาข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
ดูในเว็บแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ
ฮะแล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นบ้างไหมครับ
ก็ดูมาบ้างค่ะ แต่ว่าเปรียบเทียบกันแล้ว คิดว่าที่นี่น่าจะโอเค แล้วก็มีมาตรฐานกว่าค่ะ
ฮะเอ่อประทับใจอะไรกับสถาบันของเราบ้างครับ
ประทับใจก็คือคุณครูสอนดีมากเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็น่ารักค่ะ
อยากให้คุณไก่ฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนนะครับ
ก็ใครที่สนใจเรียนนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีมาตรฐานดีค่ะทำให้เราเข้าใจในการออกแบบคิ้วแล้วก็เขียนโครงคิ้วได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับสำหรับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณไก่มากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ